ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับผมเมฆพุทธคุณนะฮะ ก็วันนี้ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่จะนำเสนอนะครับผม ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลเช่นเคยนะครับผมอ่า เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลเม็ดกระดุมนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เม็ดกระดุมเป็นเหรียญพุทโธนะครับขออภัยครับ เป็นเหรียญพุทโธนะครับผม พุทโธกับเหรียญกระดุมเม็ดกระดุมไม่เหมือนกันนะฮะ แต่มันก็เหมือนคล้ายๆกันวงกลมเหมือนกันนะแต่อาเหรียญเม็ดกระดุม ชื่อเม็ดกระดุมนี่จะค่อนข้างเล็กกว่าเหรียญพุทโธนะครับผม อ่า เหรียญจะเป็น ด้านหน้าจะเป็นเหรียญ อ่ารูปหลวงปู่ดุลนะครับผม ครึ่งตัวนะครับผมก็ด้านหน้าจะเขียนอ่า หลวงปู่ดุลอตุโลนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ ลักษณะเหรียญจะเป็นวงกลมไม่มีห่วงนะครับ ส่วนด้านหลังจะเขียนเหรียญพุทโธนะครับผมเขียนคำว่าพุทโธตัวตรงกลางนะครับผม ก็นี่นะครับผม ลักษณะเหรียญนะฮะ ก็เปิดอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม อ่า เหรียญนี้ก็ค่อนข้างถูกนะครับ ก็ วันนี้จะมาเหรียญพุทโธนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะพาส่องเหรียญอา พระอาพุทธปริตนะครับผม อ่า เนี่ยสภาพสวยๆเลยครับผม แล้วก็มีช้างหมอบเนี่ยครับผมช้างหมอบเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตาม ติดตามเพจนี้ด้วยครับผมเมฆพุทธคุณนะครับผมจะได้ไม่พลาดพระใหม่ๆนะครับส่วนใหญ่ผมออกราคาถูกมากเลยนะ เพราะผมไม่ได้เน้นเอาอ่าผมผมไม่ได้เน้น กำไรขนาดนั้นนะครับผม สังเกตได้ทุกคลิปอ่ะ ปิดเร็วมากเลยครับผม บางองค์ผมก็ขาดทุนนะ ใช่ถ้าคนอยากได้อ่ะ นี่ครับผม ก็เหรียญนี้นะครับผมเป็น อีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญอาพุทโธนะครับผมจำนวน อ่าขออภัยครับเป็นอาจัดสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับผมสองห้าหนึ่งสี่นะครับผม ก็จัดสร้างโดยท่านกำนันนะครับราชัยชูศิลกุลนะครับผม และคณะศิษย์กำแพงแสน อ่า ก็เนื่องในอ่าคราววางศิลาฤกษ์นะครับผมพิพิธภัณฑ์ กรรมฐานนะครับผม ก็จำนวนการจัดสร้างนะครับเหรียญนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะฮะทองแดงผิวไฟนะครับผม จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะครับผม ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเหรียญ ก็เหมาะสำหรับสุภาพสตรีและเด็กนะครับผม ก็หรือไม่ก็ทำสามห่วงนะครับสามห่วงนี่จะสวยๆเลยนะ สามห่วงซ้ายซ้ายขวาล่างนะครับผมห้อยสามห่วงนะ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับผม ก็โทรมาเบอร์นี้หรือ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้นะครับผมศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สาม ห้า สาม สี่ หกเลยนะครับผม เบอร์เดิมนะครับ หรือติดตามอ่าติดต่อมาทางช่องครับผมช่องก็จะมีพวก ไอ ดี ไลน์ พวกอะไรครับผม และเป็นความรู้ก็ได้ผม ก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมเหรียญพุทโธนะครับ อ่า สวยๆแชมป์ๆเดี๋ยวผมไปส่องหน้าดูนะ หน้าแทบไม่แตะเลยนะผม เห็นไหม ขอสักครู่นะครับ เหรียญนี่สภาพสวยๆเลยครับผม พร้อมเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะ ขออภัยครับ อ่า เห็นไหม เหรียญเหรียญจริงค่อนข้างสวยนะครับผม เหรียญจริงค่อนข้างสวยนะครับ จมูกแทบไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วผมแทบไม่โดนแล้วผม อ่าผิวลุ่งๆนะครับผมข้างหลังเขียนคำว่าพุทโธนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับผมเหรียญนี้รับประกันแท้ตามหลักสากลนะครับผม เหรียญทุกเหรียญที่ผมลงผมรับประกันแท้หมดเลยนะสังเกตนะ อ่านี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม ก็ วันนี้กลับลาเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดพระใหม่ๆครับผมผมจะลงเรื่อยๆนะ ก็อย่างเช่นวันนี้นะผมผมได้มามีวันนี้ผมได้มาสามเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญพุทโธแล้วก็เหรียญพระ พุทธอ่าปริตนะครับผม เหรียญนี้พระดีพิธีใหญ่นะครับผม อ่า แล้วก็เช่นเคยนะครับผมช่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นช้างหมอบนะครับ